ลืมไปเลยค่ะว่าเคยทำตาสองชั้นมาเพราะว่ามันธรรมชาติมากค่ะ สวัสดีค่ะ กุ้งเต้นสิริมาค่ะ วันนี้มา follow up ตาครบ 6 เดือนค่ะ 6 เดือนคือตาชัดมากค่ะ ชัดกว่า 3 เดือนที่ผ่านมาอีกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมา follow up กับคุณหมอ คุณหมอบอกว่าตาสวยมากค่ะ ก็ล่าสุดนะคะ ก่อนที่จะครบ 6 เดือนนะคะ ได้ไปเล่นเฟซนะคะ แล้วก็เข้าไปดูวันนี้ปีที่แล้วค่ะจำตาเดิมไม่ได้เลย เพราะว่าตาเดิมคือมันไม่เห็นชั้นตาเลยค่ะ ลืมไปเลยค่ะว่าเคยทำตาสองชั้นมาเพราะว่ามันธรรมชาติมากค่ะ ประทับใจมากค่ะ การทำงานทุกวันของเราก็คือเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากที่เราไม่กล้าสู้หน้าลูกค้าเราก็มั่นใจมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหานะคะ หนังตาค่อนข้างเยอะหนังตาตกนะคะ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะ หรือว่ามีความกังวลนะคะ ว่าจะทำไปแล้วตาจะเป็นหอยแครงไหมหรือว่าตามันจะแบบปรือไหมอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ ที่เมโทรคลินิกนะคะ ที่นี่นะคะเมโทรคลินิกนะคะ แพทย์นะคะ ตัวจริงของจริงกุ้งเต้นมั่นใจที่จะทำตาที่นี่เลยค่ะ